สวัสดีครับกับช่อง TuTechTalk และนี่ครับ iQOO Z เก้า ที่หลายคนในช่องขอกันมาเยอะเหลือเกิน วันนี้เราจะมา overview นะครับ มองภาพรวมแบบสั้นๆ รวมถึงการตั้งค่าก่อน
Okay.
test ว่าจะตั้งค่าประมาณไหน อันดับแรกเลยเรามาดูตัวเครื่องกันก่อน ดู dimension ตัวเครื่องนะครับ เทียบกับ Poco เอฟ หก เนี่ยนะครับ ดูชัดๆดูแล้วยังไงก็ไม่ค่อยต่างกันนะครับ ความหนาบางเหมือน Z เก้า จะบางกว่าเล็กน้อย ส่วนหน้าจอเนี่ย ถ้ามองแบบเร็วๆนี่อาจจะแยกกันไม่ออก แต่ว่าสังเกตดีๆ ตัว Z เก้า จะกว้างกว่านิดนึง แต่แค่นิดเดียวจริง เพราะว่าตัว เอฟ หก เนี่ยมัน หกจุดหกเจ็ด นิ้วใช่ไหม แล้วตัวนี้มัน หกจุดเจ็ดแปด แทบไม่ค่อยต่างฮะ ส่วนที่ต่างชัดเจนคือน้ำหนักตัวครับ เจ้า เอฟ หก เนี่ยจะรู้สึกเบากว่าชัดเจนเลย จับถือแล้วรู้สึกได้เลยครับ ต่อไปมาดูที่การตั้งค่าต่างๆของ Ultra Game Mode นะครับ เราวิธีการเข้าทางลัดนะ ดึง Notification หรือ Control Panel ลงมานะครับ แล้วก็เลือกนี่เห็นไหม มีคำว่า
Okay.
Ultra Game Mode กดค้างเลย แล้วมันจะพาเราไปตรงการตั้งค่าของโหมดเกม iQOO นะครับ แถบด้านข้าง เวลาเราเล่นเกมเราก็สามารถดึงแถบโหมดเกมเข้ามาจัดการต่างๆโน่นนี่นั่นได้ แล้วก็มีให้เลือกโหมด e-sport ภาพรวมของโหมดนี้ก็คือการปิดการแจ้งเตือน การล็อกความสว่าง แล้วก็ปรับประสิทธิภาพเครื่องให้เหมาะกับการเล่นเกมมากที่สุด ฟีเจอร์อื่นๆก็นี่ครับ การเล่นเกมอัตโนมัติขณะหน้าจอดับ ประมาณปล่อยบอทนะฮะ พอกดตรงนี้ก็ปล่อยบอทกันได้ยาวๆทั้งคืน การปรับปรุงมุมมอง ไอ้ตัวนี้จะเป็นการปรับโทนสี ปรับคอนทราสต์ในเกมต่างๆ ให้มันดูชัดขึ้น ระบบสั่นสี่มิติ ก็จะใช้ไม่ได้ทุกเกมนะครับ มีเกมที่รองรับ ไอ้ที่ผมโหลดมาก็มี Genshin กับ พับจี ที่เหลือก็ไม่มีแล้วละครับ มาดูที่การตั้งค่าความละเอียดจอกันต่อนะครับ ผมจะตั้งเป็น หนึ่งจุด ห้า เค นะ ดูนี่ชัดๆ สองพันแปดร้อย คูณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ นะครับ พอค่า default มันจะเป็น Full เอช ดี Full เอช ดี Plus แต่ว่าเราซื้อมาแล้วก็ใช้ให้สุดครับ ผมก็จะใช้ค่านี้ในการ test เกมต่อไปหลังจากนี้ด้วย มันจะได้แฟร์เหมือนกับตอน test Poco เอฟ หก ครับ เพราะว่าความละเอียดเดียวกัน มาถึงฟีเจอร์พื้นฐานนะครับ ที่หลายคนน่าจะรู้ แต่ก็เชื่อว่ามีอีกหลายคนที่ไม่รู้ก็คือการ นี่ครับ double tap หน้าจอเพื่อปิด แล้วก็ double tap เพื่อเปิด นี่เห็นไหม double tap ปิด double tap เปิด มันช่วยอำนวยความสะดวกในการใช้งานเยอะเลยครับ เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องไปกดปุ่ม power บ่อยๆ วิธีการเปิดฟีเจอร์นี่นะครับ เข้าไปที่การตั้งค่า ลงมาที่ทางลัดและการเข้าถึง แล้วก็มาตรงแถบการเคลื่อนไหวอัจฉริยะ แล้วก็แถบบนสุดนี้ครับ เปิดปิดหน้าจออัจฉริยะ แล้วก็มาเลือกตรงนี้ครับ แตะสองครั้งเพื่อปลุก แล้วก็ด้านล่าง แตะสองครั้งเพื่อปิด มาดูที่กล้องกันต่อครับ เมนูการใช้งานถ้าใครเคยใช้ vivo มาก็จะแบบ คือคุ้นตามาก มันเหมือนกันเลยครับ เพราะเป็นซอฟต์แวร์ Funtouch โอ เอส เหมือนกัน ลองถ่ายรูปดูนะ ถ่าย Poco เอฟ หก เนี่ย มาดูภาพกัน อืม ไม่รู้เห็นชัดไหมแต่ว่าโทนมาแนว vivo เลยครับ contrast ไม่เยอะ เน้นเคลียร์ใส แต่จุดที่น่าเสียดายคือเลนส์กล้องที่ใช้ได้จริงคือถ่ายได้จริงๆอ่ะ มีแค่เลนส์เดียวคือเลนส์หลักเนี่ย หนึ่ง เอ็กซ์ กับ สอง เอ็กซ์ แค่นี้ เนี่ยที่ให้มาสองตัวเนี่ย เลนส์หลักกับตัวหนึ่งเป็นแค่เลนส์ depth มันไม่เหมือนกับ เอฟ หก นะครับ เอฟ หก ก็กล้องสองตัวนะ แต่ว่าใช้ได้จริงทั้งคู่คือเลนส์หลักกับ Ultra Wide ก็อย่างที่บอกน่าเสียดายกับเลนส์ราคาเนี้ยน่าจะให้ Ultra Wide มานะ มาดูที่ซอฟต์แวร์ตัวเครื่องกันเล็กน้อยนะครับ ตัวนี้ยังเป็น Funtouch โอ เอส สิบสี่ ยังไม่ได้อัปเดตเป็น Android สิบห้า ชิป Snapdragon เจ็ด Gen สาม รอม สองห้าหก แรม สิบสอง เออ ไอตรงแรมเนี่ย มีน้องๆหลายคนถามเข้ามาในช่องว่า เออเปิด RAM Plus ไหม จะบอกว่าทุกเครื่องที่ผม test ผมปิดหมดเลยนะ ไอฟีเจอร์ RAM Extended RAM Plus ต่างๆเนี่ยมันไม่จำเป็นครับ มันไม่ได้ช่วยอะไรทำให้เครื่องเป็นภาระเปล่าๆ คือพอแรมแรมเราเยอะอยู่แล้วอะ่ะ มันไม่จำเป็น แต่ว่าถ้าในกรณีเครื่องแบบแรมสามแรมสี่อันนั้นอ่ะ เออ มันก็อาจจะจำเป็นในบางโอกาส โอเคครับผมคลิปนี้คงประมาณนี้แหละครับ เหมือนเดิมมีอะไรอยากถามเพิ่มเติม หรือจะให้ test เกมไหนก็เม้นก็เข้ามาคุยกันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ สวัสดีครับ